สวัสดีครับ นี่ก็มีข่าวมาฝากนี่นะครับ เป็นข่าวของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เรื่องงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โดยการสนับสนุนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ และกรมบังคับคดี ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ต้องดูให้จนจบคลิปนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับ โดยงานนี้จะจัดงาน จัดงานชื่อว่ามหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ จัดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ เมษายนนะครับ สองห้าหกสี่ ครับ ประชาชนที่มีหนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล ไม่ว่าจะมีสถานะ เป็นหนี้ที่ดียังผ่อนชำระปกตินะครับ แต่เริ่มขาดสภาพคล่องคล่องตัวนะครับ หรือหนี้เสีย ที่เป็น เอ็น พี แอล ทั้งที่ยังไม่มีการฟ้องร้องนะครับ หรือหรืออยู่ระหว่างฟ้องร้อง และที่มีคำพิพากษาแล้ว สามารถใช้ช่องช่องทางของทางมหกรรมครั้งนี้นะครับ ในการไกล่เกลี่ยปัญหาที่มีกับเจ้าหนี้นะครับ อย่างไรก็ดีตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ ทางงานจะจัดเป็นส่งเอกสารแบบออนไลน์นะครับ โดยตัวอย่างของการไกล่เกลี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ หนี้ที่เข้าข่ายจะเป็นหนี้บัตร และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันนะครับ ทั้งทั้งหนี้ เอ็น พี แอล ที่มีที่ยังไม่มีการถูกฟ้องร้องและอยู่ระหว่างฟ้องร้อง หนี้ เอ็น พี แอล ที่มีคำพิพากษารวมถึงกลุ่มที่ถูกบังคับคดีแล้ว โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บของสำนักงานศาลยุติธรรม กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมและแบงก์ชาตินะครับ ส่วนส่วนลิงก์ผมจะแนบไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ แนบไว้ที่ข้างล่างคลิปนะครับ คือยื่นเอกสารตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ เมษายนนะครับ สองห้าหกสี่ ข้อเสนอที่จะได้รับในงานนี้นะครับ คือจ่ายเฉพาะเงินต้น ยกเลิกดอกเบี้ยทั้งหมด เมื่อผ่อนชำระเสร็จสิ้นตามสัญญานะครับ มีระยะผ่อนชำระหนี้มากขึ้นนะครับ นานขึ้น ตัวอย่างก็คือสมมติว่ามีเงินต้น ที่กู้มา ห้าหมื่น บาทนะครับหนี้โดยดอกเบี้ย ดอกเบี้ย สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ทางงานนี้ก็จะยกเลิก ดอกเบี้ยให้เลยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยเฉพาะเงินต้น โดยเงินต้นสามารถผ่อนได้นานสูงสุด ห้า ปีนะครับ ถ้าถ้าเงินต้น ห้าหมื่น บาทก็ หนึ่งถึงสาม ปีแรกจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ปีที่สี่ ปีที่ห้าจะเป็น สี่ร้อยสิบหก บาท ประชาชนที่มีหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน สามารถเข้าร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยออนไลน์ในครั้งนี้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับ ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรม กรมบังคับคดี ธนาคารแห่งประเทศไทย และศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคทางการเงิน รวมทั้งผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าร่วมนะครับ ส่วนสถาบันการเงินที่เข้าร่วมมีดังนี้นะครับ เป็นธนาคารพาณิชย์ สิบ แห่ง และและไม่ใช่ธนาคาร สิบสอง แห่ง ธนาคารพาณิชย์ สิบ แห่งก็จะมีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารซิตี้แบงก์ เอ็น เอ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ธนาคารทหารไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารธนชาติ ธนาคาร ยู โอ บี และที่ไม่ใช่แบงค์นะครับ จะมี General Card Services City Corp Printing Thailand Seiko Lotus บัตรกรุงศรีอยุธยา พร้อมมิตร เมืองไทยเทคพิคอน ศักดิ์สยามลิสซิ่ง แล้วก็ตามนี้นะครับ สิบสองแห่ง ถ้าใครยังดูและไม่เข้าใจสามารถเข้าไปอ่านใหม่ตั้งแต่ต้นคลิปได้นะครับ เพราะว่าเอกสารตัวนี้เป็นเอกสารที่นำมาจากประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ สามารถอ่านรายละเอียดเต็มได้นะครับ ย้อนไปที่ต้นคลิปใหม่ก็ได้นะครับ เพราะเอกสารทั้งหมดเนี่ยเป็นเอกสารมาจากประกาศของธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยโดยตรงนะครับสำหรับข่าวสารคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ท่านที่เข้ามาดูขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องจะมีข่าวสารดีๆเข้ามาฝากเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้รับข่าวสารในอนาคตนะครับ เมื่อมีข่าวเข้ามาใหม่ทางช่องก็จะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไงรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ